ค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกครั้งใหม่ของเรานะคะ วันนี้เรามีเรื่องร้อนๆเลยค่ะ จากงาน Monterey Car Week 2025
ครับผม
นั่นก็คือ Lamborghini Fenomeno ค่ะ เป็นไฮเปอร์คาร์รุ่นล่าสุดที่แบบไม่ใช่แค่รถใหม่ธรรมดา แต่เป็นปรากฏการณ์จริง ๆ สมชื่อเลยนะคะ
ใช่เลยครับ Fenomeno นี่ต้องบอกว่าเป็นการสานต่อตำนานพวกรถรุ่นพิเศษ หรือที่เรียกว่า Few Off ของ Lamborghini นะครับ ที่เราอาจจะคุ้นๆกันอย่าง Sesto Elemento หรือว่า Veneno อะไรแบบนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
คันนี้ก็พัฒนาบนพื้นฐานของ Revuelto ครับ แต่เรียกว่ายกไปอีกขั้นเลยในทุกมิติ และก็ที่สำคัญมากๆ คือผลิตจำกัดครับ แค่ 29 คันทั่วโลก
โห แค่ 29 คัน นี่มันยิ่งกว่า Exclusive อีกนะคะเนี่ย แถมยังได้ยินมาว่าเขาเคลมว่าเป็น Lamborghini ที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วย
ครับ
อะไรคือแบบหัวใจสำคัญที่ทำให้ Fenomeno มันพิเศษขนาดนี้คะ ทั้งเรื่องดีไซน์สมรรถนะ หรือว่าจุดยืนของมันในโลกไฮเปอร์คาร์ตอนนี้
ครับผม ก็เริ่มตั้งแต่ชื่อเลย Fenomeno นี่เขาเอามาจากชื่อกระทิงดุนะครับ ที่เม็กซิโกปี 2002 ก็เป็นตามธรรมเนียมของแบรนด์เขาละครับ
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือการที่มันเปิดตัวออกมาในช่วงเวลาที่อุตสาหกรรมยานยนต์กำลังเปลี่ยนผ่านพอดี มันเหมือนการประกาศจุดยืนไกล ๆ ของ Lamborghini นะครับว่าเขายังคงรักษา DNA สำคัญ คือเครื่อง V12 ไว้ แต่ก็พร้อมจะรับเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามาด้วย
น่าสนใจจังค่ะ แล้วในเชิงดีไซน์ล่ะคะ เห็นว่าถึงจะใช้พื้นฐาน Revuelto แต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกนี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ใช่ครับ เปลือกตัวถังนี้เป็นงานดีไซน์ใหม่หมดเลยทำให้รถมันดูกว้างขึ้น ยาวขึ้นกว่า Revuelto อย่างเห็นได้ชัดเลย
ค่ะ
ด้านหน้านี่จะเห็นชัด มีจมูกทรงฉลามดุดันมาก แล้วก็มีระบบ S-Duct
S ดัก
ครับ ช่วยกดหน้ารถเพิ่ม downforce ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลยสำหรับรถที่แรงม้าระดับนี้ ส่วนด้านข้างก็จะมีช่องลมนาก้าขนาดใหญ่ๆ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่แค่สวยนะครับ แต่จำเป็นมาก ๆสำหรับการระบายความร้อนให้กับขุมพลังไฮบริดที่มันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ
ด้านท้ายก็ดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ มีความเป็น long tail ชัดเจน แล้วก็ไฟท้ายรูปตัว Y แนวตั้งเนี่ยก็ดูแปลกตาเป็นเอกลักษณ์ใหม่ที่น่าสนใจ
ถูกต้องเลยครับ ไฟท้ายตัว Y แนวตั้งเนี่ยลากยาวลงมาเชื่อมกับ diffuser ขนาดใหญ่ด้านล่างเลย เป็นดีไซน์ที่เด่นมาก
ค่ะ แล้วก็มีปลายท่อไอเสียหกเหลี่ยมอยู่ตรงนั้นพร้อมกับปีกหลัง active ขนาดใหญ่
ๆ อือหือส่วนล้อนี่ก็จัดเต็มครับ หน้า 21 นิ้วหลัง 22 นิ้ว คือเป็นการออกแบบที่เน้นทั้งเรื่อง aerodynamics แล้วก็ความสวยงามดุดันไปพร้อมกัน
มาถึงเรื่องที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะคะ ขุมพลัง 1,080 แรงม้า โห นี่มันตัวเลขที่แบบแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ มันมาจากไหนคะเนี่ย
ครับ ก็เป็นการผสมผสานกันนะครับ ระหว่างเครื่องยนต์ V12 แบบหายใจเอง 6.5 ลิตร ที่เราคุ้นเคยกันดีจาก Revuelto
ค่ะ เครื่องบล็อกเดิม
ใช่ครับ แต่เอามาบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 3 ตัว แล้วก็ผ่านการปรับจูนพิเศษเข้าไปอีกทำให้ได้กำลังรวมมหาศาลขนาดนี้ออกมา จริง ๆ แค่แรงบิดเฉพาะเครื่องยนต์อย่างเดียวก็สูงถึง 725 นิวตันเมตรแล้วนะครับ
อือหือ
ซึ่งตัวเลขนี้มันก็สะท้อนความพยายามของ Lamborghini ที่จะแสดงให้เห็นว่าเครื่อง V12 เนี่ยมันยังไปต่อได้นะ ในยุคไฮบริด
แล้วตัวเลขสมรรถนะล่ะคะ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คงจะเร็วชนิดแบบติดเบาะไปเลยใช่ไหมคะ
เรียกว่ากระชากวิญญาณได้เลยครับ0ถึง100เนี่ยทำได้ใน 2.4 วินาที
โอ้โห 2.4
ครับ แล้วก็0ถึง200 ในเวลาแค่ 6.7 วินาทีเท่านั้นเอง
เร็วมาก
ส่วนความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ทำงานคู่กับเกียร์คลัตช์คู่ 8 สปีดที่ปรับแต่งมาให้ตอบสนองได้แบบฉับไวสุดๆ เลย
โอ้โห แค่คิดภาพตามก็ขนลุกแล้วค่ะ นอกจากเครื่องยนต์กับเกียร์แล้ว พวกระบบช่วงล่างหรือว่าเบรกก็น่าจะพิเศษไม่แพ้กันนะคะ
จัดเต็มแน่นอนครับ เบรกนี่เป็นคาร์บอนเซรามิก CCMR Plus
CCR Plus
ครับ เกรดเดียวกับที่ใช้ในรถแข่งเลย ให้พลังหยุดสูงสุดมั่นใจได้ ส่วนยางก็เป็น Bridgestone Potenza Sport แบบกึ่ง slick นะครับ ออกแบบมาเพื่อการยึดเกาะระดับสนามแข่งเลย
อืม
แต่ที่ผมว่ามันทึ่งมาก ๆ คือช่วงล่างครับ เป็นโช้คอัพแบบรถแข่งที่เจ้าของรถสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ได้เองด้วยมือ
จริงเหรอคะ ปรับเองได้เลย
ใช่ครับ ปรับเองได้เลย นี่มันบ่งบอกชัดเจนว่า Fenomeno ไม่ใช่แค่ไฮเปอร์คาร์สวย ๆ ตั้งโชว์ แต่เขาสร้างมาเพื่อการขับขี่แบบจริงจังมาก
สุดยอดเลยค่ะ ปรับช่วงล่างเองได้นี่ แสดงว่าเขาก็คาดหวังให้เจ้าของ เอามันไปลงสนามไปขับจริง ๆ จัง ๆ ด้วยสินะคะ
ๆ น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ
แล้วภายในห้องโดยสารล่ะคะ ยังคงความหรูหราสะดวกสบายหรือว่าเน้นแบบดิบๆ เหมือนรถแข่งไปเลย
Layout โดยรวมอย่างคล้ายๆกับ Revuelto นะครับ คือมีจอ 3 จอเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่จะเน้นบรรยากาศที่สปอร์ตแล้วก็ล้ำสมัยมากขึ้น ด้วยการใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แทบจะทุกจุดเลย ทั้งคอนโซลกลาง แผงประตู เบาะนั่ง แล้วก็มีdetail พิเศษพิเศษอย่างเช่น ช่องแอร์ที่เขาบอกว่าผลิตด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติ
โอ้โห 3D Print เลย
ครับ แล้วก็มีไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารเพิ่มเข้ามา สร้างบรรยากาศเหมือนอยู่ใน cockpit เครื่องบินรบอะไรทำนองนั้นเลยครับ
และแน่นอนว่าเรื่องการปรับแต่งเฉพาะตัวผ่านโปรแกรม Ad Personam ของเขาก็ต้องมาเต็มเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ตรงประเด็นเลยครับ มีสีภายนอกให้เลือกมากกว่า 400 สี แล้วก็ออปชันภายในนี่คือนับไม่ถ้วนเลยครับ เรียกว่าเจ้าของทั้ง 29 คนเนี่ยสามารถสร้าง Fenomeno ที่ไม่ซ้ำใครในโลกนี้ได้อย่างแท้จริงเลย มันสะท้อนความเป็นที่สุดของความพิเศษเฉพาะบุคคลจริง
สรุปได้เลยนะคะว่า Lamborghini Fenomeno คือการประกาศศักดาครั้งสำคัญของแบรนด์กระทิงดุจริง ๆ ทั้งในแง่พละกำลังสูงสุด 1,080 แรงม้า จากขุมพลัง V12 ไฮบริด
ครับผม
ความเป็นรุ่นพิเศษสุด ๆ ที่มีแค่ 29 คันในโลก ดีไซน์เฉพาะตัวที่ต้องบอกว่าก้าวล้ำมาก ๆ แล้วก็เทคโนโลยีที่ผลักดันขีดจำกัดไปอีกขั้นเลยนะคะ
ครับ มันเป็นการผสมผสานที่น่าทึ่งมาก ๆ นะครับ ระหว่างมรดกเครื่องยนต์ V12 ซึ่งเป็นเหมือนจิตวิญญาณของแบรนด์เขา เข้ากับเทคโนโลยีไฮบริดแห่งอนาคต ซึ่งตรงนี้ก็น่าคิดต่อนะครับ การที่เขาสร้างรถที่ทั้งทรงพลัง ทั้ง Exclusive ขั้นสุดแบบนี้ออกมา ในขณะที่โลกกำลังมุ่งไปทางพลังงานไฟฟ้าเต็มตัวเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับทิศทางในอนาคตของ Lamborghini หรือว่า segment Hypercar ในทศวรรษหน้า
อืม นั่นสินะคะ
หรือว่านี่อาจจะเป็นเหมือนการเฉลิมฉลองครั้งสุดท้ายของเครื่องยนต์ V12 ในรูปแบบที่เรารู้จัก ก่อนที่มันจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคใหม่อย่างเต็มตัวจริง ๆ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ทิ้งไว้ให้เราได้ลองขบคิดกันต่อหลังจากการเจาะลึกครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก็น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ
ในเมืองนี้ที่เร่งเครื่องดัง ทุกความฝันวิ่งชนความหวัง Racing Garage คือที่รวมพลัง อันดับบนในไทยยืนเดิม Racing Garage เราเร็วเกินใคร ชุดแข่งชั้นนำไม่เคยแพ้ใครเติมเต็มทุกฝันให้คนหัวใจใหญ่ร้านนี้คือที่สุดในเมืองไทย จากสนามสู่ถนนเราส่องแสง